สวัสดีค่ะ วันนี้พบเซลล์ kratae อีกแล้วนะคะ วันนี้ kratae พาลูกค้านะคะ มาชมกับการรีวิวรถคันนี้นะคะ คันนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า Everest นะคะ 2.0 Bi-Turbo นะคะ คันนี้เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ราคาขายนะคะอยู่ที่ 1,799,000 นะคะ เรามาชมกันดีกว่าค่ะว่าด้านหน้าเราแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ลูกค้า ด้านหน้าเลยที่เราเห็นเนี่ยคือตรงฝากระโปรงนะคะ มีคำว่า Everest นะคะ เป็นตัวนูนขึ้นมาเป็นสีดำนะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับกระจังหน้าตัวนี้เป็น FORD นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมที่พิเศษเลย ตัวนี้ก็ยังเป็นโคมไฟเดิมนะคะ ลูกค้า แต่เราเพิ่มที่เป็นตัวมัดแต่งให้ลูกค้านะคะ แล้วก็เปลี่ยนโคมตัวนี้ นะคะ ตรงนี้ให้ลูกค้า ค่ะ แล้วก็ด้านหน้าที่พิเศษเช่นกันนะคะ ลูกค้าแต่อันนี้เขาเรียกว่าชุดแต่งชุด Victor นะคะ จะมาเป็นกันชนหน้ากับกันชนหลังนะคะ ตัวนี้ครอบเซ็นเซอร์ด้านหน้ายังก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ แม็กยางนะคะ ยางเป็นขอบ 20 ค่ะของ BF นะคะ แม็กเป็นของ Fuel ค่ะ เพิ่มความดุดันมากขึ้นค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับซุ้มล้อด้วยนะคะ ตัวชุด Victor นะคะ ลูกค้า ครอบโลโก้แก้มข้างนะคะ เป็นสีดำค่ะ ครอบกระจกนะคะ เป็นสีดำเช่นกัน แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้ค่ะชุดครอบมือเปิดนะคะ ตัวนี้ค่ะ ลูกค้ากันสาดข้างนะคะครอบฝาถังน้ำมันค่ะ ด้านหลังค่ะ มาพร้อมกับนี่เลย ครอบไฟท้ายนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นตัวนี้มันจะมีไฟนะคะ เป็นไฟ LED คำว่า Everest ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเซตที่ kratae บอกก็คือเป็นชุด Victor จะมาเป็นชุดเขาเรียกว่าเป็นชุดกันชนหน้าหลังนะคะ จะเป็นมาแบบนี้เลยจะเป็นปลายท่อคู่นะคะ ตัวนี้ โอเค อะไรนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไฟ LED ค่ะ เดี๋ยวเห็นไหมคะลูกค้าจะเป็นไฟ LED วิ่งนะคะ ตัวนี้ขึ้นไหมคะ ขึ้นเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าลูกค้าสนใจ Everest นะคะ สามารถติดตาม kratae ได้นะคะ กระซิบคันนี้อีกแล้วแต่งฟรีนะคะสำหรับคลิปหน้า kratae จะพาลูกค้านะคะ ไปชมการรีวิวรถคันไหนสามารถติดตามได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ